กลับมาช่วงนี้ไปดูเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงที่ย่างเข้าฤดูหนาวแบบนี้นะคะ แต่ว่าตามสภาพตามรายงานสภาพอากาศที่กรมอุตุนิยมวิทยารายงานภาพรวมของประเทศไทยณช่วงวันนี้นะคะ ภาพรวมของประเทศไทยตอนนี้อากาศเย็นลง 1-2 องศาด้วยกัน แต่ว่าในพื้นที่จังหวัดทางภาคเหนือ บนยอดดอยบนภูเขาก็จะลดลงมากสักหน่อย อย่างสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นจุดยอดฮิตของนักท่องเที่ยวนะคะ ที่นิยมไปเที่ยวในช่วงฤดูหนาวแบบนี้ นั่นก็คือจังหวัดเลยนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวภูกระดึงนะคะ ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะคึกคักอย่างมาก แต่ว่าอากาศที่หนาวเย็นของจังหวัดเลย จากการที่อุณหภูมิลดลง 2-3 องศา โดยเฉพาะบนยอดดอยก็ส่งผลยิ่งทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวในจังหวัดเลยกลับมาคึกคักมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะช่วงหยุดยาวสุดสัปดาห์นี้ทำให้ยอดจองห้องพักบนอุทยานภูกระดึงเต็มหมดแล้ว ผู้สื่อข่าวเองรายงานว่าในช่วงระยะเวลานี้จังหวัดเลยสภาพอากาศหนาวเย็น และอุณหภูมิลดลงมากกว่าช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาหลายๆสถานที่ท่องเที่ยวมีอากาศหนาวทำให้นักท่องเที่ยวเริ่มหนาตา ทางหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนายสนองแก้วอำไพ ก็บอกว่าสภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดเลยทั่วไปนั้นนะคะ อุณหภูมิลดลง 2 วันก่อน 4 องศาเซลเซียส โดยเฉลี่ยวันละ 2-3 องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิบนยอดภูก็ลดต่ำลงก็ทำให้สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอย่างอุทยานแห่งชาติภูกระดึงกลับมาคึกคักอีกครั้ง ขณะนี้ยอดจองที่พักบนยอดภูกระดึงนั้นเต็มหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบ้านพัก 14 ห้องรวม 3 ขออภัยรวม 9 หลังนะคะ เต็นท์ 250 หลังก็เต็มหมดเช่นเดียวกัน แล้วก็คาดว่านักท่องเที่ยวจะเข้ามาท่องเที่ยวแบบเต็มจำนวนที่กำหนดก็คือ 5,000 คนต่อวันในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้นะคะ ขยับขึ้นไปในพื้นที่ภาคเหนือกันอีกสักหน่อยนะคะ จังหวัดลำปางบนยอดดอยก็อุณหภูมิต่ำกว่า 13 องศาเซลเซียสนะคะ แล้วมีผลกระทบเรื่องของทัศนวิสัยในพื้นที่เนื่องจากในช่วงเช้าๆก็มีเรื่องของหมอกมาปกคลุมนะคะ โดยทางหัวหน้าสถานีอุตุนิยมวิทยาลำปางนายทิวาพันไม้ศรีได้รายงานสภาพอากาศโดยทั่วไปของเช้าวันนี้จังหวัดลำปางว่าอุณหภูมิลดลงต่ำกว่า 3 องศาเซลเซียสแล้ว จากการตรวจวัดสภาพอากาศบนพื้นราบในห้างฉัตรนะคะอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง มีอุณหภูมิที่ต่ำสุด 18 องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนอำเภอเมืองของจังหวัดลำปางอยู่กลางพื้นที่จังหวัดลำปางวัดได้ 20 องศาโดยประมาณนะคะ ขณะที่อีกอำเภอหนึ่งคืออำเภอเถิน ซึ่งทางทิศใต้ของจังหวัดลำปางก็วัดได้ 20 องศาเซลเซียสเช่นกันนะคะ และก็ยังคาดว่าในจังหวัดลำปางจะยังคงมีอุณหภูมิที่ลดต่ำลงไปอีก จึงขอให้ประชาชนเตรียมพร้อมในการรับมือกับสภาพอากาศที่จะหนาวเย็นไปจนถึงหนาวจัดนะคะ แล้วก็ การขับรถขับราท่านผู้ชมจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่าในพื้นที่ภาคเหนือหลายจังหวัด มีเรื่องของหมอกหนาในตอนเช้าโดยเฉพาะบริเวณถนนที่ไปทางหุบเขาหรือว่ายอดดอยนะคะจะมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่า 13 องศาเซลเซียสด้วยเช่นกันนะคะ ตรงหมอกที่หนาเนี่ยเห็น จากรายงานที่ทีมข่าวส่งเข้ามาก็บอกว่าอยู่แถวแถวตำบลพระบาทอำเภอเมืองจังหวัดลำปางตรงนั้นอยู่ใกล้เขาสูงดอยพระบาทเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกเหมือนกันแล้วก็ยังเป็นที่ตั้งของท่าอากาศยานลำปางนะคะ ภาพที่เห็นก็ จะเห็นว่า สีจางๆนี่ก็เป็นสภาพของอากาศที่มีหมอกปกคลุมนะคะบริเวณรันเวย์ที่ยาวกว่า 1,800 เมตร และ ยอมรับว่ามีผลกระทบกับอากาศยานโดยเฉพาะเครื่องบินขนาด 70 ที่นั่งของสายการบินอย่างบางกอกแอร์เวย์สายการบินเที่ยวกรุงเทพมหานครลำปางก็ไม่สามารถลงจอดได้ตามปกติเนื่องจากทัศนวิสัยมองต่ำอย่างมากนะคะแล้วก็มีหมอกหนาทึบลอยลงมาปกคลุมพื้นที่นะคะ จึงได้มีการแจ้งเตือนไปยังท่าอากาศยานลำปางและก็หอบังคับการบินลำปางทำให้เครื่องบินโดยสารที่จะมายังจังหวัดลำปางต้องดีเลย์เวลาออกไปประมาณ2ชั่วโมงด้วยกันค่ะ ไปกันที่ต่างประเทศบ้างนะคะผลกระทบจากพายุไต้ฝุ่นโบพานะคะที่พัดถล่มเกาะมินดาเนานะคะ ประเทศฟิลิปปินส์เองถือว่ารุนแรงที่สุดในรอบหลายปีที่ประเทศนี้ประสบมานะคะและก็ทางการฟิลิปปินส์เองกำลังพิจารณาประกาศภาวะภัยพิบัติซึ่งมีแนวโน้มนะคะที่จะมีการประกาศแล้วก็ได้สร้างผลกระทบเนี่ยมีความสูญเสียแล้วก็ความเสียหายอย่างหนักนะคะ เนื่องจากทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 477 รายแล้ว มีผู้สูญหายเกือบ 400 คนรวมทั้งประชาชนอีกกว่า 250,000 คนต้องอพยพไปอยู่ในศูนย์พักพิง เบื้องต้นสำนักงานบริหารจัดการแล้วก็บรรเทา ความเสี่ยงภัยพิบัติแห่งชาติของฟิลิปปินส์เองแจ้งว่า มีพื้นที่ 26 ชุมชน 4 จังหวัดประกาศเขตภัยพิบัติในระดับท้องถิ่นแล้วนะคะ แล้วก็ล่าสุดนางคอราซอนโซริมานรัฐมนตรีสวัสดิการสังคมของฟิลิปปินส์ก็ได้บอกว่า รัฐบาลได้ขอร้องความช่วยเหลือนะคะจากองค์การระหว่างประเทศเพื่อโยกย้ายถิ่นฐานในการจัดสร้างบ้านน็อกดาวน์เพื่อรองรับผู้ประสบภัยที่แออัดอยู่ในศูนย์พักพิง นอกจากนี้โฆษกของสหประชาชาติหรือว่า UN ก็แจ้งว่า UN พร้อมจะให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและก็ระดมความช่วยเหลือจากนานาชาติเช่นเดียวกับสหรัฐและก็ญี่ปุ่นรวมทั้งสิงคโปร์ที่เสนอให้ความช่วยเหลือฉุกเฉินกับประเทศฟิลิปปินส์แล้วนะคะ โดยเบื้องต้นอย่างสิงคโปร์เองก็ได้ส่งทีมกู้ภัยไปยังเกาะมินดาเนาแล้วนะคะ กลับมาที่ประเทศไทยกันบ้างนะคะ เรื่องของภัยพิบัติดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องใกล้ตัวและก็เป็นสิ่งที่ทำให้ทั่วโลกต้องตระหนักถึงการเตรียมแผนในการรับมือภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในประเทศต่างๆในอนาคต รวมทั้งประเทศไทยเองนะคะ กระทรวงมหาดไทยเตรียมพร้อมในการรับมือกับการเปิดประชาคมอาเซียนนะคะในปี 2558 ว่าด้วยเรื่องของการเตรียมรับมือเรื่องของการป้องกันภัยแบบบูรณาการในรูปแบบ Single Command โดยกำชับให้สำนักป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยของทุกจังหวัดติดตามนะคะแล้วก็มีการจัดทำฐานข้อมูลสาธารณภัยแห่งชาติ ไปพร้อมๆกับการสร้างเครือข่ายป้องกันรับมือภัยทุกรูปแบบโดยเฉพาะเรื่องของภัยพิบัติด้วย ทีมข่าวของเราค่ะไปสัมภาษณ์พิเศษพลตำรวจโทชัดกุลดิลกรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะถึงเรื่องนี้ไปติดตามรายงานนี้กับคุณทินภพพันธนามค่ะ
อีก 3 ปีเท่านั้นครับในปี 2558 ที่จะมีการเปิดประชาคมอาเซียนทำให้หลายฝ่ายทั้งภาครัฐและเอกชนต่างมีความตื่นตัวเตรียมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับกระทรวงมหาดไทยเองก็เล็งเห็นถึงทุกสุขของประชาชนจึงได้กำชับให้สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแต่ละจังหวัดเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองครับซึ่งวันนี้เองท่านพลตำรวจโทชัดกุลดิลกรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้เข้ามาให้กำลังใจพร้อมกับมอบนโยบายให้กับสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแต่ละจังหวัดที่จะเตรียมรับมือวันนี้ครับเราจะไปคุยสัมภาษณ์พิเศษกับท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับผมล่าสุดเรามีการมอบนโยบายให้กับสำนักป้องกันบรรเทาสาธารณภัยแต่ละจังหวัดในการเตรียมรับมือ
ครับ
ครับ
ผมก็เพิ่งมา ตรวจแล้วก็มา พบปะกับข้าราชการ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในวันนี้เป็นวันแรก
ครับ
หลังจากที่ได้รับมอบหมายให้ดูกำกับดูแลงาน กรมนี้นะครับ
ครับ
ก็งานที่จะต้อง ทำโดยเร่งด่วนนะซึ่งอยู่ข้างหน้านี้พร้อมทั้งการความพร้อมของ
ครับ
เจ้าหน้าที่ที่จะต้องรับมือกับงาน
ครับ
ก็เรามองเห็นอยู่แล้ว ว่าข้างหน้านี้มีอะไรก็ต้องจำเป็นต้องรีบเข้ามา
ครับ
ให้ เตือน ให้นโยบายไว้ว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้
ครับ
ของเก่าต้องทำอย่างนี้ของใหม่ต้องเจอกันอย่างนี้
ครับ
ขอให้ทำอย่างนี้อย่างนี้ วันนี้ผมก็งานที่พบวันข้างอันนี้ข้างหน้าอันนี้ก็คือที่เราจะต้องเจอคือ ใกล้ปีใหม่
ครับ
สงกรานต์ ปีใหม่ กรมนี้จะต้องเผชิญกับปัญหาอุบัติ เหตุ
แน่นอนว่าต้องมี7วันอันตราย
ครับอันตรายเกี่ยวกับงานคมประชาชน
ครับ ครับ
ฉลองงาน
ครับ
เมาเหล้า
ครับ
ขับรถโดยประมาท
อืม
ไม่สวมหมวกกันน็อกโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์
ครับ
ผมเป็นข้าราชการตำรวจมานานผมทราบดีว่าอุบัติเหตุเกิดจริงๆนั้น
ครับ
ไม่ใช่บนท้องถนนหลวงสายหลัก
ครับ
ที่ตายกันเยอะๆปีหนึ่ง500 กว่าศพเนี่ย
ครับ
จะอยู่ที่ ท้องถิ่นฮะ
ครับ
ท้องถิ่นและ อำเภอตำบลถนนหมู่บ้าน เมาเหล้า
ครับ
ไม่สวมหมวกกันน็อก
อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์
ครับ
ตายกันเยอะเหลือเกินโดย ไม่ได้ที่จริงเราป้องกันได้อันนี้
ครับ
ก็อันนี้ก็เลย มาเตือนอีกทีหนึ่งว่าต้องเร่งระดม
ครับ
ว่าที่ในศักยภาพของการป้องกันเนี่ยก็ต้องให้หลักการไปหนึ่งเป็นแหล่งความรู้ ว่ามันตายยังไงยังไง
ครับ
จะต้อง ระวังอะไรในทางด้านทฤษฎี นะครับต้องมีกำลังคอยดูคอยแลอะไรผู้ใหญ่บ้านกำนัน
อืม
ที่นี่มีอพปร
ครับ
อปรซึ่งอยู่กับ อบต.
ครับ
สามารถ ต้องให้พวกนี้เสียสละงดไปลื่นเริงขอให้มาดูแลความจราจร
ครับ
แล้วก็พร้อมทั้งเอาตำรวจมาร่วมด้วยอะไรด้วยถ้าเผื่อไม่มีใบขับขี่คึกคะนองซ้อน3ซ้อน4ต้องไม่ยอม
ครับ
เมาเหล้าต้องไม่ยอมไม่สวมกันหมวกกันน็อกต้องไม่ยอม
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะได้ป้องกันได้นะฮะ
ต้องมีการคุมเข้มเป็นพิเศษสำหรับช่วงเทศกาล
ครับต้องคุมเข้มเพื่อทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อมันจะได้ลดอุบัติเหตุลงครับอันนี้นี่คือหลักการที่มาให้นโยบายอันนี้เกี่ยวกับด้านปีใหม่เขามีหลักการของเขาดีอยู่แล้วล่ะฮะผมก็เตือนอีกทีหนึ่งว่า
ครับ ครับ
ให้เข้มงวดหน่อย เรื่องต่อไปก็คือ เกี่ยวกับการปฏิบัติตนของข้าราชการซึ่งเราเป็นข้าราชการการเมืองในฐานะที่เป็นตัวแทนประชาชนเข้ามาแล้วในฐานะที่ผมเคยรับราชการมาจนเกษียณอายุ
ครับ ครับ
งานของตำรวจกับทางเนี้ยเป็นเรื่องการปฏิบัติการ
ครับ
คล้ายๆกันนะก็ในตำนองเดียวกันก็มาเตือนเขาว่าให้อยู่ในระเบียบวินัยนะ ให้เตรียมพร้อมนะให้ฝึกฝนร่างกายนะ
ครับ
ต้องฝึกอบรมอยู่นะเขาก็บอกเขาไม่มีงบประมาณในการฝึกอบรมได้ปีละครั้ง
ครับ
งบประมาณทั้งกรมมีปีละ 5,000 ปีที่แล้วนี่เพิ่ง
อืม
4,000 กว่าล้าน
ครับ
ปีนี้ขยับมาเป็น 5,500 ล้าน
ครับ
ซึ่งเทียบกับงานภารกิจของกรมดูแลอพปรตั้ง 1,200,000 กว่าคนที่จะต้องเอามาฝึกอบรม
ครับ
ในการช่วยเหลือเพราะพวกนี้ถ้าเผื่อไม่ฝึกอบรมเขาก็ไปช่วยคน
ครับ
ขาดความรู้ความสามารถความคล่องตัวความเชี่ยวชาญในการขับรถเชี่ยวชาญในการ ไปเอาใช้เครื่องไม้เครื่องมือ
ครับ
มันก็ ช่วยคนไม่ได้แทนที่คนเขาจะไม่ตายก็ตายไปช่วยแล้วก็ช่วยเอาศพกลับ ไม่บรรลุวัตถุประสงค์เพราะงั้นผมก็บอกว่าจะต้องมีการฝึกอบรมเขาก็บอกไม่มีสตังค์ผมก็บอกทำโครงการมาดู